รับเสื้อไซส์อะไรกันบ้างครับผม
เป็นโลโก้
มันจะต้องเป็นสีขาว เนี่ย แต่อยากให้เปลี่ยนเลยนะ
ถือว่าเป็นเกียรติครั้งสำคัญกับ สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของวงการกีฬาบ้านเรานะครับ โอกาสนี้ครับ
4 จังหวัดนะครับ แล้วก็เว้นปีหนึ่งแล้วก็มาปีนี้นะครับ ก็ได้รับ
เสมือนฐานันดรที่ 5 ของสังคมในทุกประเทศ ดังนั้นเนี่ย ก็อย่างที่ทราบนะแป้งที่ธรรมดาเป็นคนร่างกายแข็งแรงปีหน้าแป้งก็จะ 60 ปี ซึ่ง 60 ปีนั้น
นะครับ ครับ1 2 3ครับ1 2 3โอเคครับ
คือข่าว ถ้าในยุค AI ตอนนี้ก็จะเป็น Data เขาอะนำไปคิดอีกทีหนึ่งไงว่าเขาจะออกกฎหมายแบบไหน เราชอบตัวเนี้ยเราก็ อาจจะลองไปใช้ดูแล้วได้เพจมา แล้ววันนี้เนี่ยแน่นอนในเรื่องของข่าว ถ้าผมไปลงประกอบภาพขั้นแล้วผมพิมพ์ว่าช่วยสรุป คนที่ฟังเขาอาจจะไม่ได้มองว่าจากอะไรแต่คนเนี้ยคอนเทนต์ที่ออกไปเนี่ย ผมเรียกว่าพร้อมรับนะแจ้งเกิดนะเขาหมายว่าสามารถที่จะ
แต่ถ้าเกิดเรา ย้อนกลับไปดูเกี่ยวกับ แจ็คกิริชนะครับ คนที่อยู่ในภาพเนี่ยโดนตัด
วันนี้ก็เข้ามาสู่ในเรื่องของบทที่เราจะแนะนำคือ AI ถอดเทป
เกี่ยวกับปัญหาฝุ่นละออง ในเชียงใหม่นะครับ เราสื่อกีฬา สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาเนี่ยเวลาเรา search ใน Google เนี่ยของนี่ก็คือการใช้ keyword ในการ
อย่างหนึ่งนะครับกีฬา โปโลขี่ม้าโปโลเนี่ยมัน กีฬาส่วนใหญ่จะแข่งตอนเย็นนะครับ เมื่อ
การทำข่าวกีฬามากมายเนี่ยในส่วนของสมาคมที่เป็น
คนสามารถจะ เข้าไปมีส่วนร่วมได้ สามารถจะดูสามารถจะตัวนี้ผมบอกเพื่อนๆเลยว่าถ้ามีอะไรควรทำการทำงานกว้างออกไปแล้วก็คิดว่ายังไงก็ต้องมีคนมาสนใจ ยัง
คำถามคือเราจะเขียนอย่างไรให้ไม่โดนคดี ฝากถอน auto เพียง 10 วินาทีเท่านั้น 10 วินาทีนะ เขาใช้คำว่าฝาก
Rewrite ก็คือมาเขียนอะไรขึ้นไปเพื่อส่งเข้าห้องคอมพิวเตอร์แล้วก็พิมพ์ออกมาเป็นหนังสือพิมพ์ส่วน
ชั่วโมงเนี่ย แสดงว่าถ้าเกิดคนเล่นตอนตี 3เนี่ย แล้วเล่นแบบสมมติว่าเป็น
นะครับในเกมที่เขาพบกับโชนันเบเบเล่นะครับก็แบ่ง
เป็นอัยการเหมือนอัยการโบ๊ทหล่อๆอย่างนี้หรือไม่ ฉะนั้นเนี่ยมีโลกยุคไหนมั่งครับ โลกยุคนี้มีกฎหมายอะไรอีกก้าวเข้ามา อีกตัว ตรวจสอบชื่อตรวจสอบสิ่งที่อ้างอิง ตรวจสอบภาพถ่ายจริงนั่นก็คือสิ่งที่ทำเป็นเลียนแบบเป็นเหมือน สิ่งที่สำคัญที่มันเป็นประเด็นที่ผมก็ไม่รู้นะ มีอยู่
ก็อีกข้อหนึ่งค่ะ
อ่ะข้อสอง
ในโจทย์คำถามจำได้ว่าก่อนเรียนเขาถาม
แต่ว่าพอดีเห็นที่มันมีคอนเทนต์ fake news ค่ะ
แต่ไม่ต้องพร้อมกัน
นะคะสุขภาพแข็งแรงดี จนอ่ะเราก็รับยา
อีกสักครู่จะมีบันทึกภาพบันทึกภาพหรือว่าเท้าดักแด้ อีกท่านหนึ่งครับ คุณพงษ์ทิติพงศิลามณีนะครับนี่ท่านครับตัวแทนเชิญเลยนะครับ รับ ผู้รับเข้ารับการอบรม ฟุตบอลหญิงครั้งแรกไปฟุตบอลโลกที่แคนาดา FM 95 ครับ ทุกท่าน
ชิดกันนิดนึงนะครับหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ
หนึ่งสองสามเฮ้ หนึ่งสองสามเฮ้